มาเต็มกระเบื้อง600โป้งปังกระดิ่งกุ้งกิ้งจิ้งกระเบล โป้งไป2,100ไหลไปเพื่อนหนังสือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
อูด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 อาอาอาโอ อาอาอูดอูดอาอาโอ อูดอูด เฮ้ยมาครับผมกราบสวัสดีเกียร์คุณแขกทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่ในหน้าเกมของรากี้พิกกี้ของเราเจ้าหมูทองนำโชคนะมาจัดกันอย่าไปรีรออะไรเล่ามาซื้อให้ดูดีกว่าวันนี้จะทุนมันที่750นะเพื่อนขอซื้อ bet 10ไปก่อนเต็มคาราเบลครับจัดเต็มเอาอูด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 ว่าวไปหนึ่งแล้วชีพหายเจอรี่สามคุก เพชรหนึ่งสวยงามรำแท้เอามาดีครับ120ไหลเดียดไปดอกนี้มาอีกโป้งป้าง60เคเรอร์น้องคิวเก็บคูณไป อูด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 มาเต็มกระเบื้องอูดอูด มา420ไปต่อ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเพชรมาน้องเพชรลูกพ่อคูณ6โป้งปังมา300เหลาเคเรื่องไหลไปกระดิ่งกุ้งกิ้งอยู่ไหนกิ้งกิ้งกระดิ่งกุ้งกิ้งโอ้กระดิ่งกระดิ่งกุ้งกิ้งไม่ลงครับไป300โอเคสามหมุนขอเต็มเครื่องหน่อยคูณ8เพื่อนคูณ8เออคูณ8เออคูณ8เออสุดท้ายแล้วเอ้ย ขาดทุน อะไรของมึงวะ700ไปกูมา bet 50แม่ง ไม่รักได้ไงมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหมอุ้ยขาดตัวเดียว scatter ลงมาเพื่อนรักมีแล้วมันเรียมอนลงมาไอ scatter ขาดตัวเดียวน้องเพชรสองน้องเพชรสองเอาน้องเพชรอีเอาน้องเพชรอี อุ้ยเพชรไม่ลงลูกเอมาแทนกระดิ่งกุ้งกิ้ง scatter อยู่ไหนลูกลงมาทีอย่าอรอ เพชรสองโอ้เลมอน scatter ซาลามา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 ไม่ลงว่ะ เฮ้ยเพชรสองดอกเต็มกระเบื้องนะกูบอกเลยนะ เต็มกระเบื้องเคเรอร์ยังไม่ลงเพชรอยู่ไหน น้องเพชรหินจินดาโอเคสมุดหนังสือดังหาเพชรหินจินดาโอ้โหอะไรวะ คือมันแข็งแน่วะ เฮ้ยฮัลโหลโป่งโป่งลงมาเถอะ ลงมาแล้วเพชรลูกรักดอกนี้คูณเก้าโป้งปัง6,700โอ้โหกว่าจะมาอุ้ยเต็มกระเบื้องวะนะ โอ้โหไม่มีอะไรอีกสวยงามมารามแท้แต่ตะลึง สุดท้ายนี้เบาไม่ได้นะ scatter ลงมา scatter ไม่ลงครับผมมาดิก็มาดิหู8,100กระเบื้องราวปะนะมึงไปซื้อไปเลยครับ bet 100ใส่ไปชุดใหญ่ในกระติบหรือ7,500วัดเลย วัด วัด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  โอปักกันนันตาย ซิตาลีเดมึงเว้าได้ไงมีเลมอนมา โอเคลูกเหรียญมาสวยสวยสวย เคเลอร์เพชรมาสวยงามรามแท้คูณ3โป้ปังมาดิ1,500โอเคบิ๊กไปก่อนอย่างน้อยก็คือมา2,000วะ ได้อยู่ มีอะไรไหมฮัลโหล ฮัลโหลมันจะปักเกอร์เอเรอร์ทันตะวันดอกนี้โป้งปังมา1,400อะไรลูกคิวเพชร1 K2ขอเลยลูกพ่อ มาเต็มกระเบื้อง600โป้งปังกระดิ่งกุ้งกิ้งจิ้งกระเบล โป้งไป2,100ไหลไปเพื่อนหนังสือพิมพ์ปังโอ้ยคุณแปดมา4,800มาแล้วลูกจ๋า สองหมุนเอาไปหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกใหญ่ๆ ไม่ลงว่ะเฮ้ย 11,500โอเคถึงเป้าอยู่นะเพื่อนโอเคพอเลิกดีกว่าวันนี้ก็กำไรมันดีประมาณ 12,000 นะครับนะถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยเพื่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าใครอยากดูเกมไหนก็ขอนเข้ามาได้เลยเอาล่ะลาบ๊ายบาย